เรามาดูดีกว่าครับว่าเรื่องราวต่างๆ ของตัวเลขกับภาษาอังกฤษจะมีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับ สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องราวของการออกเสียง pronunciation ครับ one two อันนี้ง่ายมากครับ แต่คำว่า three ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมเอาลิ้นมาแตะฟันบนเล็กๆนะฮะ three นะฮะ three one two three ไม่ใช่ต้นไม้นะครับ วิธีการซ้อมคือ three trees ครับ three trees ต้นไม้ 3 ต้นครับ four อันนี้ง่ายมากครับ ส่วนคำว่า five หลายคนยังพอชอบพูดไฟไฟ ไม่มีตัวสะกดนะฮะ เดี๋ยวเขานึกมาจากดอยนะฮะ ต้องเป็น five เหมือนเวลาที่คุณแอปเบลถ่ายรูปครับ five ส่วนคำว่า6นะฮะก็ต้องเป็น six นะครับซอโซ่ต้องชัดเจนนะฮะ six นะครับ ไม่งั้น sick นะฮะจะแปลว่าป่วยนะฮะ seven ก็อย่าลืมตัว v ฮะ seven นะฮะ ven ตัว v ก็จะซ้อมอย่างนี้ครับ seven นะฮะ ไม่ใช่ seven นะฮะ seven v นะฮะจะเป็นอย่างนี้ seven ส่วนเบอร์ 8 อย่าลืมนะครับ ต้องออกเสียงทอทหารให้ชัดเจนที่ตัวสะกดนะครับ eight นะครับ eight แต่บางคนออกเสียงว่า egg ครับ egg ก็แปลว่าไข่สิครับ แล้วยิ่งถ้า 88 ก็ eggy egg 888 ไม่ eggy egg egg ไปล่ะครับ โอ้โห อย่าลืมครับ eight 8 88 ก็คือ 88 888 888 นะฮะ nine นะฮะ ไม่ใช่ nine ตัวสะกดต้องมีแล้วนะฮะ nine nine ten ส่วนช้างกับ 11 เนี่ยนะครับ ต้องแยกแยะกันตรงนี้ครับ elephant นะฮะ ก็คือช้างครับ elephant นะฮะ ส่วน 11 ก็ต้องเป็น 11 นั่นเองครับ 11 elephants ครับ ก็คือช้าง 11 เชือกนะฮะ แล้วก็ 12 12 นั่นเองครับ